สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 7 โมงครึ่งครับ 7 โมงครึ่งโดยประมาณ ทีมเวทีเฮาเริ่มงานแล้วครับ เริ่มงานแล้วนะครับ เพราะว่าเฮาได้ทำการแสดงตะเว็นครับ เริ่มประมาณ 6 โมงแลงนะครับ โดยประมาณ เลิก 6 ทุ่มตี 1 บ่เกินนี้ ว่าซั่นว่า ทีมเวทีเฮาเริ่มงานแล้วครับ มื้อนี้นะครับ เฮาทำการแสดงนะครับ อยู่ตรงข้ามห้างแมคโครนะครับผม ห้างแมคโครระยองนะครับ อยู่อำเภอเมือง จังหวัดระยองนะครับ อยู่ประมาณอยู่ชานเมืองครับ บ่ได้ถือว่าอยู่ในเมืองกะด้อกะเดี้ยนะครับผม เป็นงานโซเชียลระยองนะครับผม แล้วครับ ทางเข้าอยู่ด้านหน้า ทางเข้าอยู่ด้านหน้าฝั่งพุ้นนะครับ อยู่ตรงข้าม ไอ้นี่ อันนี้นี่เป็นทางหน้าเนี่ย โคกพิษ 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 จะเลยโฮมโปรนะครับ มาสิอยู่ซ้ายมือ แต่ฝั่งนี้สิเลยแมคโครมานะครับ ฝั่งนี้สิเลยแมคโครมา สิอยู่ขวามือ ฝากพี่น้องมาให้กำลังใจกันหลายๆ ครับผม แลงนี้นะครับ เริ่มทำการแสดงประมาณ 6 โมง เลิกประมาณ 6 ทุ่มตี 1 โดยประมาณนะครับ มาทัวร์ กทม. นะครับ 3 วัน แล้วก็สิได้ไปกลับภาคอีสาน ไปโคราชนะครับผม โคราชแล้วก็จะเป็นพักแรมมื้อหนึ่งครับ เดินทาง 1 วันนะครับ เดินทางมื้อหนึ่งไปขามเรียงนะครับ วัดขามเรียง อยู่สารคามนะครับ อยู่แถว มส. ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจครับ เล่นใกล้อยู่ไสนะครับ เล่นอยู่ไสครับ มาให้กำลังใจกันหลายๆ ครับพี่น้อง กับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ หน้าไม่ได้ พี่น้องให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆ ครับแลงนี้ นี่นะครับ หม่องอยู่หม่องเซาทีมงานเฮา ตอนนี้ทีมงานแสงสีเสียงกำลังเฮ็ดกับข้าวกินนะครับ ทีมเวทีเพิ่นกินข้าวแล้ว นี่ครับ นี่ก็จะเป็นทีมฉากทีมจอ กินข้าวเช้าครับพี่น้อง ข้าวเช้าตากแดดอุ่นๆ นะครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้บ่ฮ้อน บ่ฮ้อนบ่หนาว บรรยากาศเย็นครับ รถบัสก็สิจอดด้านหลังนะครับ เวทีเฮาก็สิ ฟอหน้าก็สิอยู่ประมาณหินนี่นะครับ อันนี้ก็สิเป็นลานให้พี่น้องได้เข้ามาเบิ่งมาชมกันนะครับ แลงนี้กว้างคักครับ ลานกว้าง เป็นลานหญ้า ลานดินหญ้านะครับ บรรยากาศดีพร้อมครับที่นี่ บ่คิดว่าระยองสิหนาวพี่น้อง เพิ่นว่าอยู่ติดทะเลก็เลย มันเลยหนาว ว่าซั่นว่า มาให้กำลังใจเฮาครับ ก่อนจะเข้าเดือนสุดท้ายของปีนะครับพี่น้อง เดือนสุดท้ายของปี 67 นะครับ จะได้เริ่มต้นใหม่ปี 68 นะครับ สิ้นปีนี้เฮาก็สิได้ไปเข้าดาวอยู่พุ้นแล้วครับพี่น้อง อยู่สุรินทร์ ทีมงานเฮาไปเข้าดาวอยู่สุรินทร์พุ้นแล้วครับ อำเภอสำโรงทาบครับ ส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สดๆ ร้อนๆ เลยเมื่อคืนนี้นะครับ พระเอก เป็นผู้ว่าจ้างนะครับ ปีใหม่ งานขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ร้อนๆ เลยคิวหลุดปั๊บ พระเอก กำนันเอกเอนเตอร์เทนเมนต์ ซั่นว่าเพิ่นว่า <laughs> ปีใหม่ครับ ก็สิอยู่บ่ไกลกันเลยครับ ปีใหม่พี่น้อง สำโรงทาบกับวัด อยู่บ้านหนองคูนะครับ บ้านหนองอู ก็ถือว่าบ่ไกลกันหลายนะครับ วง 1 กับวง 2 นะครับ วง 2 อยู่สุรินทร์ วง 1 อยู่ศรีสะเกษนะครับ เป็นอยู่ที่จังหวัดติดกัน ปีใหม่เนาะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเข้าดาวนำกันครับ เข้าดาวปีใหม่ มาฟังลำครับผม มื้อนี้ก็สิเริ่มทำการแสดงประมาณ 6 โมงนะครับ เลิก 6 ทุ่มตี 1 ประมาณ สำหรับมื้ออื่นนะครับ เฮาไปทำการแสดงอยู่ชลบุรีนะครับ วัดจุกเชอนะครับ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ ฝากพี่น้องครับ ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ ฝากพี่น้องให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆ สำหรับมื้อต่อไปนะครับ ที่อยู่นนทบุรีนะครับ อยู่ปากทางเข้าวัดลาดปลาดุกนะครับ ปากทางเข้าวัดลาดปลาดุกนะครับ เคยไปรอบนึงแล้วพี่น้อง สถานที่ดีครับ แต่วัดจุกกระเชอนี่ทีมงานเฮาน่าจะไปครั้งแรกนะครับพี่น้อง ครับ อยู่พุ้นก็จะเป็นครั้งแรกคือกันครับ เพราะว่าผมมาเทื่อก่อน ผมมากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาช่วงเปิดฤดูกาลใหม่ๆ นะครับ หลังจากเสร็จคลิปนี้ผมจะได้ไปหากินข้าวกินน้ำกันครับ อันนี้ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รับได้ชมกันครับ ฝากพี่น้องครับติดตามนำครับ ช่องลุงปิยะนะครับ ลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับผม ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ลุงปิยะและทีมงานทุกคนนะครับ สนับสนุนกันได้ครับผม ส่วนลุงปิยะนะครับ เดินทางมามื้อนี้นะครับ มากับภรรยานะครับผม ลุงปิยะจะเป็นหัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับ บ่ว่าจะเป็นเวที ระบบเสียง ระบบไฟ แสงสีเสียงทั้งเบิดนะครับ ลุงปิยะจะเป็นผู้ดูแลทั้งเบิดเลย สำหรับวง 2 นะครับ ส่วนวง 1 นะครับ ลุงปิยะสิอยู่ในส่วนของระบบไฟนะครับ ส่วนพี่นนท์หรือเสี่ยนนท์นะครับ จะเป็นระบบเสียงนะครับ อยู่นี่ก็สิสรรสร้างโดยเสี่ยนนท์กับลุงปิยะนะครับ ทุกอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นระบบแสงสีเสียง หรือเวทีนะครับ แต่อยู่นี่ผู้ดูแลจะเป็นลุงปิยะนะครับ อยู่พุ้นผู้ดูแลจะเป็นพี่นนท์หรือเสี่ยนนท์นะครับ ประมาณนี้เลยพี่น้อง ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ลุงปิยะนำนะครับ แล้วก็ทีมงานนำนะครับ ทีมงานของผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องครับ ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นำนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปนะครับ ให้พี่น้องได้รับได้ชมกันเรื่อยๆ เลย ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆ สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ